อาจารย์หลวงพ่อเงิน พอพลิกหลังมากระจอบพ่อเงินบางคลานเนี่ย
มีเนื้อเมกสิทธิ์ เคยเห็นหัวขาย โอ้โห
อันนี้หล่อพ่อเงิน นี่ เทหล่อรุ่นนี้เทออกมานะ มีเสน่ห์นะ จะใช้เพราะเงินหรือเปล่าเหอะ
พอลุงว่ะ
ฮะ
พอลุงหน้าเบื่อ
บอกว่าพอลุง
จะใช้เพราะเงินหรือเปล่าเหอะบางคนว่าเนี่ยเพราะลุง
อืม
วัดดอนยายหอม
ใช่
แล้วเราก็เชื่อด้วย
ยุคต้นไง
เพราะอะไรรู้ไหม
เก้า
เหมือนจอบบางคาน
เพราะว่าเนื้อกับบางคาน
สวยครับอาจารย์
เนี่ยถ้าเกิดว่าคนอ่ะไม่รู้ก็จะคิดว่าเนี่ยคือพ่อเงิน ผมหยิบมาปุ๊บเนี่ย นี่เก่ากว่าพ่อเงินนะ
พอลุงอาจารย์ฮวบอาจารย์ฮวบนี่เรียนจากวัดทับวัดทอง มีฝั่งนะ
นี่ อันนี้เก่ากว่าพ่อเงินเยอะ
โอ้โหยังกระจอกบางคานเลย พอลุงวัดดอนยายหอม
ใช่ไหมคนที่ดูความเก่าเป็นก็จะรู้ว่าอันเนี้ย เก่ากว่าเข่าจมเก่ากว่าเข่าลอย
เนื้อบางคานชัดๆ
พอลุงนายหอม
มีเมฆ
จริงอ่ะเดี๋ยวนี้มีคนลงข้อมูลพอลุงเหรอ
ใช่
เข้าเว็บอยู่ของใคร
ใช่ป่ะ
ใช่แต่เขาเห็นมานานแล้วคือมันเป็นของกัน
นี่ พอลุงว่านายหอม
มีหลายเนื้อเลยนะ
อาจารย์หลวงพ่อเงิน พอพลิกหลังมากระจอบพ่อเงินบางคลานเนี่ย
มีเนื้อเมฆสิทธิ์ เคยเห็นหัวขาย
นี่
โอ้โห
แกะให้หน่อยนี้ อยากดูทั้งองค์ผมยังไม่เคยได้
ซาแดง
เห็นป่ะแต่เวลาผมหยิบมาปุ๊บเนี่ยผมต้องหยุดชะงักเลยนี่ไม่ใช่ว่าเงินเก่ากว่า นี่ องค์นี้เอา เข้าพระนครหน่อย นี่อันนี้ที่ไหน นะอันนี้ที่ไหนเนื้อ
โอ้
ห้วยเขนบางคลานเมืองชาละวันนะสามสวัสดีครับพี่ยาสนี อันนี้ที่ไหน รอชมพระเนียมตลับเพชร เนื้อโลหะยุคเงินบางคลานใช่พิริยะคือตอนนี้พอเวลาเราเข้าใจเรื่องความเก่าอ่ะ เราก็จะรู้ว่าเฮ้ยองค์เนี้ย เก่านะ
ใช่เก่ากว่า
เขียนไหมครับ พ่อพิงบางประกอบเนื้อพ่อพิงเนี่ยจะเป็นผงธูป นี่บางประกอบสิครับสุดยอดพ่อพริ้ง เวลาหยิบพระขึ้นมาแล้วมีคอมเมนต์แบบนี้มันมีความสุขนะ
พ่อพิงเนื้อผงใบลาน วัดบางประกอกสิครับ
นี่ พ่อพริ้ง วัดบางประกอบ ส่องดูเนื้อกัน
เนื้อเดียวกับพ่อแชมป์เลย โอ้โหพ่อพิงบางประกอบดูง่ายอยู่หน้าปกหนังสือพระครับไม่รู้จักไม่ได้
ขอบคุณคอมเมนต์ครับดูเนื้อกันนี่ พระแท้นี่เข้าใจง่าย เนี่ยเลี่ยมทองพร้อมใช้ เพราะว่าหลวงพ่อพิง หลังจากที่หลวงปู่สุขมรณภาพ หลวงสุพัชราไสย ก็มาฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อพิงก็มากอก พร้อมทั้ง นะกรมหลวงชุมพร ก็เป็นศิษย์หลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอก โดยโอรสองค์โตของกรมหลวงชุมพร นะก็บวชโดยหลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอกเป็นพระอุปัชฌาย์ นี่ เห็นไหมพิมพ์นี้ไม่ค่อยพบเจอดังนั้นที่ต้องเลี่ยมทองไว้ให้ เพื่ออะไร เพื่อจะได้รู้ว่า พระหลวงพ่อพิงเนี่ยแขวนใช้ประจำกายนะดีนักแลก็ตอนนั้นน่ะ ทำไมเหรียญพ่อพิงจึงเหรียญหลายๆแสนน่ะ ทำไมของหลวงพ่อพิงว่าบางประกอบไม่ว่าจะเป็นพระ นะหล่อไม่ว่าจะเป็นลูกอมอ่ะ ลูกอมพ่อพิงนี่คือเบญจภาคีนะ
ใช่
เบญจภาคีลูกอมเนื้อผงเมืองไทยนะ เพราะอะไร เนี่ยเขาทิ้งระเบิดเนี่ยคนไปหลบในวัดบางประกอบหมดแหละพอพิงก็นะเสกให้ระเบิดตกแม่น้ำหมด โรงสีข้าวหลายๆโรงสีในพระนครในอดีต เอานะพระยันพระพิงไปแปะเพื่อให้ระเบิดอ่ะไม่ตกลงที่โรงสี
โอ้โห
เนี่ยหนึ่งในพระเกจินะที่กรมหลวงชุมพรนะทรงนับถือ นี่
ประมูล2 นาทีครับทองหนา
พระหลวงพ่อพิง
พ่อพลิงเก่งมาก พิมพ์นี้เคยเห็นบางเพจเขานำออกมาเหมือนกันครับอาจารย์พ่อพิง
นะ
หลวงพ่อพิงเป็นพ่อบุญธรรมและ เป็นพ่อบุญธรรมของคุณแม่บุญเรือน ทองหนาพระสวย โอ้โห โบกผ้ายันปัดระเบิด
นี่ เราแชร์นะ
ทองหนาพี่อาริยะโอ้โห
ครับ นี่แต่ผมจะไม่เห็นใครพูดถึงราคาพ่อพิงเลยนะ
สอง
ยังไม่เห็นใครพูดถึงค่านิยมแล้วราคาของพระพ่อพิงเลย เพราะอะไรรู้กันหรือเปล่า สิ่งที่คนดูเนี่ยจะได้ประโยชน์เนี่ย บางคนเข้ามาไม่รู้หรอกครับว่าพระเครื่องเนี่ย เขาเล่นกันเท่าไหร่ แต่ถ้ามีรุ่นพี่เนี่ยคอยบอกว่าพระแบบนี้เขาเล่นกันเท่าไหร่เนี่ย ก็จะเกิดประโยชน์กับคนดูคนฟังเพราะบางทีผมพูดเองอ่ะพี่อยากขายอะสิ ถูกไหมแต่ถ้าคนอื่นอ่ะพูดถึงค่านิยมเนี่ย ก็จะง่ายกว่าที่ผมจะพูด
ทองต้องมี 15,000 พระพงใบลานแบบนี้ต้องมี 30,000
15,000ไม่รู้ว่าจะเลี่ยมได้หรือเปล่านะฮะ นี่
พระพิมพ์นี้ เจอน้อยจึงแพงหมื่นไปปลายแสนต้นพี่แสงอรุณ
นี่
พิมพ์คล้ายไพ่ตองแต่เล็กกว่าเยอะกำลังน่าใช้เลยครับ
อ้าว อย่างนี้ครับพี่ระยะถ้าเป็นดินน่ะ ก็หมื่นเศษ พระหลวงพ่อพิง เอาว่าผงพ่อพิงอ่ะ หลังจากที่มีหนังสือหลวงพ่อพิงออกมาหรือถ้าเป็นตัวจริงๆยุคต้นแบบเนี้ย ก็จะเลยหมื่นหมด แต่เหรียญหลายแสน ลูกอมพ่อพิงยุคต้นก็หลายหมื่น แต่ยุคหลังคาโบสถ์อ่ะที่เอาลงมาอันนั้นก็จะอยู่หลักพัน นะครับ
15,000 ถึง 20,000 บวกเลี่ยม
มาเราไปดูกัน
ประมูลครับอาจารย์
ทองหนาๆนี่นะใช่ครับทองแบบนี้เลี่ยม
โอ้โห
15,000 ขึ้น
ใช่
เลี่ยมแบบนี้ 15,000 ขึ้นทองอ่ะโอเคถ้าใครอยากจะได้พระที่องค์เดียวเขาเรียกว่ามีแขวนองค์เดียวเที่ยวทั่วไทยมั่นใจ ในพุทธคุณหนึ่งในนั้นคือหลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอบ นะครับ
ได้ครับพี่เดี๋ยวประมูลให้ครับวันนี้โอ้โห
อ่ะไปหลังคำว่าเริ่ม2 นาที
2 นาทีครับเปิดแรกมาเวลาเดินครับคำว่าเริ่มมาแล้ว มาแล้วครับเปิดแรก 12,000 บาทเวลาเดินแล้วมาที่ 13,500 ไปละ สมองรวน อยู่ที่
เอาว่า
13,500 บาทครับราคาสุดท้าย
อันนี้ยังไม่ได้ค่าเลี่ยมถ้าเป็นเนื้อผงแพง ต้องบอกก่อนนะเลี่ยมแบบเนี้ย ต้องมี เมื่อก่อนเนี่ยเลี่ยมมาเนี่ย16,000ตอนที่ทองบาทละ40,000นะแต่ในทองบาทละ50,000
ใช่ มาที่ 13,500 บาทมาที่ 15,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 15,200 มาที่ 15,200 บาท
อันนี้ยังไม่ได้ราคาทองครับ
มาที่ 18,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 20,000 บาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ 20,000 บาทแล้ว มาที่ 22,000 บาทครับ
ต้องบอกว่า พระพ่อพิงไม่ได้หาง่าย ไม่ได้หาง่ายจริงๆพระพ่อพิงหลังจากทำหนังสือมาเคยเห็นพระพ่อพิงในกลุ่มหรือในตลาดพระราคาถูกไหม มีแต่สตันแมนตัวจริงกับลูกศิษย์ตัวจริงพ่อพริ้งเนี่ย เขาซื้อพระพ่อพิง นะราคาพระแท้เนี่ยแพง ไม่ได้ถูกครับ
มาที่ 22,000 บาทมาที่ 22,100 บาทที่ท่านบอริยาครับอยู่ที่
นี่
22,100 บาทที่ท่านบอริยาครับ
แล้วบอกว่าเพราะพริ้งองค์นี้ และอันนี้เป็นเนื้อผงยุคต้น
ไม่ต่างจากแขวนพระปูสุขครับพระพ่อพริ้ง
ลูกศิษย์นะกรมหลวงคุณหมอทำไมฝากตัวเป็นศิษย์พ่อพิงล่ะ
อยู่ที่ 22,100 บาทที่พี่อาริยะครับราคาสุดท้าย
แล้วพอดูองค์นี้แบบเต็มเต็มตา
โอ้โห
ดูเนื้อมวลสารแบบเต็มเต็มตา
มาที่ 22,500 บาทมาที่ 22,500 บาทมาที่ 22,800 บาทที่พี่อาริยะครับปิด ไป แล้ว ปิดไปที่พี่อาริยะนะครับ 22,800 บาทท้วน
เฉือนไป 300
โอ้โห พี่จูทุงจูไทยมาพี่ อะไรเนี่ยพี่ประกรณ์ก็มาไม่ทันนะครับรายการนี้ เป็นพี่อาริยะได้ไปนะครับรายการนี้ 22,800 แบ่งสี่มาพ่อเงินด้วยครับอาจารย์ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
อ่ะมานี่ พ้องเงินปี10เหรอ แบ่งได้ แต่องค์นี้สวย เหรียญแล้วเงินรถหอมปี10เหรียญนี้เอา1,900เอา1,900เบาจังได้เขียนใส่มือไหมไม่เป็นไร นะครับก็คือนะ พระอยู่ในบ้านเหมือนไม่มีทุนแล้วล่ะแชร์ นะก็คืออันไหนที่ดูว่านักสะสมก็เป็นนักสะสมตัวจริงเราก็ให้ได้
1,900ครับองค์นี้ ปิดแล้วตามที่
นี่
1,900 ครับสีมาหลวงพ่อเงินดอนยายหอม ปี 10ครับพี่ บัวขีดนิยม
บัวขีดนิยม
ปิด 1,900 เป็นพี่วีนิธิปิดครับ 1,900
แล้วเหรียญสวย
โอ้โห
คิดดูสิพระพ่อเงินน่ะผมยังให้คุณได้ในราคาหลักพันน่ะซึ่งจริงๆพระพ่อเงินเนี่ย ถ้าเทียบกับ เกจิองค์อื่น
อยากเห็น หลวงพ่อลุงแล้ว
พ่อลุงอ้าวมา
แกะเสร็จแล้วนะพี่พ่อลุง โอ้โห มาแล้วพี่พ่อลุง เอ้ยบล็อกมีพอสอหรือไม่มีครับ
แม่นี่คนรู้จริงอันนี้บล็อกมีพศ
โอ้โหพ่อลุงสวยจัด
โหแต่เหรียญนี้ จานเต็ม
จานเต็มพี่
เหรียญนี้จานเต็ม นะฮะ
แบ่งครับพอสง่าได้ครับพี่โอ้โห พระเลี่ยมทองห่วงหนาๆเก็บได้เลยครับรอทองบาทละ60,000กำไรทองได้ครับพี่
นี่เป็นไงล่ะอ่ะโอเค เนี่ยฮะ
โอ้โห2 นาทีครับพอสง่า
เนื้อนี่ จัดจ้านนะ แล้วหล่อแบบโบราณด้วย
เต็มเลย
หล่อหูปิง
จอบบางคานชัดๆโอ้โห
แล้วหล่อแบบโบราณด้วย หยิบมาแล้วผมชะงักเลยหึ ถูกป่ะหยิบมาชะงักเลย เพราะหูเนี่ยเป็นหูปั้นหุ่นเทียนมาต่อทีหลังหูปิง
ประมูลครับโบราณจัดน้องแชร์
พอเวลาเราใช้ความเก่าในการดูพระเราก็จะรู้เห็นอะไรมากขึ้น นาทีเดียว
นาทีเดียวครับรายการนี้
นาทีเดียว นี่นาทีเดียว นะฮะ
เปิดแรกมาเวลาเดินครับคำว่าเริ่มมาแล้วนาทีเดียวนะพี่ มาแล้วครับเปิดแรก 5,000 บาทเวลาเดินแล้ว นาทีเดียวนะพี่ มาที่ 5,000 บาทครับเปิดแรกครับ ถ้าเท้าติดธรณีไม่ได้กินเลือดแน่นอนครับแมลงวัน มาที่ 5,000 บาทครับเปิดแรกครับ
โอ้นี่พอเห็นตรงนี้แล้วผมหยุดกึกเลย แล้วการเทแบบโบราณจริงๆด้วย เห็นไหมเป็นหูปิง นี่ต่อ
หลวงพ่อลุงอาจารย์เสือพาด มาแล้วครับมาที่ 6,000 บาทครับราคาสุดท้าย
พิสุรสิทธิ์ขอบคุณมากๆนะเนี่ยเวลามีพระแล้วใครคุยถึงเรื่องพระเนี่ยมันคือความสุขของบรรยากาศของเนี่ยคนเล่นพระชื่นชอบในพระเครื่องแล้วมาพิมพ์สิ่งที่รู้ให้กับคนที่ เข้าวงการใหม่ๆได้รู้กันมีความสุข
อยู่ที่ 6,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 6,000 บาทมาที่ 7,000 บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ 7,000 บาทครับราคาสุดท้าย
แล้วเดี๋ยวถ้าใครรอพระเหมานะมาเมื่อวานไม่ได้มาเดี๋ยวจัดให้แบบ
มา โอ้
คุ้มๆ
นาฬิกาดังแล้วนะพี่มาที่ 7,000 บาทมาที่ 7,500 บาทมาที่ 7,500 บาทมาที่ 8,000 บาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ 8,000 บาทแล้ว
รู้ก่อนเก็บก่อนได้ก่อน
มาที่ 8,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
เอาว่าเก็บพระในบ้านเก็บพ้องเงินกันเต็มบ้านไม่รู้ว่าจะมีแบบนี้แล้วหรือยัง
อยู่ที่ 8,000 บาทครับราคาสุดท้ายโอ้โหพี่พ่อลุง อยู่ที่ 8,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับโคตรเก่า
ราคาถือว่าเก็บได้เลย
อยู่ที่ 8,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
แต่ผมชอบนะเนื้อและกรรมวิธีการสร้าง
อยู่ที่ 8,000 บาทครับราคาสุดท้าย หลวงพ่อลุงองค์นี้ดูง่ายครับ
คือเราได้เห็นของแบบเนี้ย นึกถึงจอบพระเงินบางคลานเลย
ใช่มาที่ 8,100 บาทที่พี่อาริยะครับราคาสุดท้ายปิด
แม่
ไปโอ้โหมีปาด
มีบาท100
ปิดไปที่พี่อาริยะนะครับ 8,100 บาททวน
ทั้งให้ความรู้ทั้งสะสม
สุดจริง
ด้วย
ตอนนี้คนรู้จักว่า
ทั้งมีความรู้ทั้งสะสมด้วย
เอาที่เล่นหลวงพ่อเงินแล้วนะใส่เก็บหลวงพ่อเงินอย่างเดียวเลย
พี่อาริยะคมสุดๆโอ้โห หลวงพ่อสง่าด้วยนะครับ